ไอ้นุ้ยบ่เนี่ย
อาจารย์
แต่ก่อนซะแหล่ๆ ดำๆ ตอนนี้มันคือขาวแท้ ผิวสวย <laughs> จำหลานก็บ่ได้
โอ้ย พี่น้อง พี่น้อง กลับมาบ้านนอกยามใดมีแต่คนท้วงว่าเป็นหยังมันคือขาวขึ้นคักแท้ เพราะแต่น้อยๆ หนูแหล่คักเนาะ
เออ แหล่
แต่น้อยๆ แหล่ๆ แล่นเล่นนำถนนนี่ล่ะ อันนี้กับคุณแม่อยู่นำบ้านจ้ะพี่น้องขา เพิ่นก็ยังท้วงว่า ไปทำอะไรมาทำไมถึงขาว ก็สิบอกเลยว่า
สะอาด
เซ็ตหัวเชื้อ inui เท่านั้นค่ะ สารสกัดอัดแน่นนะคะ ตัวนี้ขาวไวกว่าตัวเดิมคูณ 2 เท่า ตัวนี้นะจ๊ะไม่มีสารอันตรายเลยทุกคนขา 7 วันไม่ขาวนะคะ มาเอาเงินคืนกับนุ้ยเลย กลับมาบ้านทุกคนขา ไผก็ยังท้วง ผู้เจ้าคิดเบิ่งเอาโลดเอา 7 วันไม่ขาวมาเอาเงินคืนนะคะ ไม่มีสารอันตราย ตัวนี้ไม่มีสารอันตรายเลย ผู้ใดผิวบาง ผิวแพ้ง่าย ผู้ใดผิวดำจากแดดนี่ใส่ได้หมดเลยเด้ ตากแดดก็ใส่ได้ บ่ต้องย้านว่าใส่แล้วจะเป็นผดเป็นผื่น ไม่เป็นผื่นนะคะ ตัวนี้ถนอมผิวดีมาก ใช้ไปแล้วพวกรอยจุดด่างดำก็จะกระจางออกนะคะ แล้วก็ตุ่มหม่องแหล่ๆ ด้านๆ ข้อศอกด้านๆ นั่นสิ ตัวนี้ก็สิซ่อยแบบผลัดเซลล์ผิวให้มันกระจ่างใสออกมาเลยค่ะพี่น้องจ๋า และตัวนี้นะคะ นุ้ยกล้าพูดตรงนี้เลยว่า 7 วันผิวไม่เปลี่ยน 7 วันผิวไม่ใส เอาหน้าอีนุ้ยเป็นประกันเลยตรงนี้ว่าเอาเงินคืน มาเอาเงินคืนกับอีนุ้ยเลย และใครที่เคยใช้เซตนี้ไปแล้วนะคะ สิบอกว่าคอมเมนต์ให้นุ้ยแน่ ขอคนที่ใช้จริงๆ นะ คอมเมนต์ให้หน่อย วันนี้ใครคอมเมนต์โดนใจนุ้ยให้ไปเลยคอมเมนต์ละ 1,000 บาทนะคะ และมื้อนี้เฮาจะมาตามหาโปรรีวิว ตะกี้บอกเลยว่าบ่ได้ขาว กลับมาบ้านผู้ใดกระท้วงว่าเป็นหยังคือขาวขึ้นแท้อีหลา มึงไปเฮ็ดงานกรุงเทพฯ มึงขาวถีบจังซี่ตอนนี้ บ่ได้ไปเฮ็ดงานกรุงเทพฯหรอกขาวอะพี่น้อง ใส่เซ็ตหัวเชื้อ inui มื้อนี้นะคะเด้อ
ผิวงาม ผิว
ต้องการโปรรีวิว อ่ะ หนูสิมาเอาโปรรีวิวพี่ คุณยายค่ะ 100 คนนะคะ สำหรับใครที่ใช้ตัวไหนมาไม่เห็นผล ดำเกาพัน ดำจากแดดนะคะ กินแล้วก็แล้ว ทาแล้วก็แล้ว ยังไม่เห็นผลอยู่มื้อนี้ รับโปรรีวิว 100 เซตสุดท้ายนะคะ วันนี้โปรส่งฟรีปลายทาง ใครอยากได้รีบกดเลยนะจ๊ะ ก่อนจะหมดเขต